ก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องสล็อตลอเรนเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ลอเรนพาทุกคนมาเล่นเกม Ganesha fortune นะค่ายของ PG เกมลูกรักของลอเรนนั่นแหละไป เริ่มกันเลยดีกว่านะ วันนี้พกทุนมาที่ 212 บาทนะคะทุกคน เริ่มที่ bet 3 บาท กด auto play 1,000 ครั้งเหมือนเดิม แล้วก็ กดเทอร์โบด้วย วันนี้ขออนุญาตเทอร์โบ จริงๆ แล้วแต่ทุกคนเลยนะ ว่าจะชอบไม่ชอบกดเทอร์โบก็เอาที่ทุกคนสะดวกแต่ลอเรน แล้วแต่อารมณ์เหมือนกันบางทีก็ชอบเทอร์โบบางทีก็ไม่ชอบงงกับตัวเองเหมือนกัน ก็สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่อยากเล่นค่ายเดียวกับลอเรนเลยก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน นานา66เอ้ย212วันนี้จะแตกไปสักเท่าไหร่นะ อุ๊ยโอ้โหสวย อุ้ย สวยมาก โอ้โห ถ้า free game มันมีวายมาขนาดนี้นะทุกคน บอกเลย เบิ่มเบิ่ม เบิ่มเบิ่มนะ นี่ขนาดนอกนะ แตกนอก 161 บาท ก็ เพิ่ม bet เลยแล้วกันนะ แต่ขนาดนี้ก็เพิ่มไปหน่อย นิดๆหน่อยๆนะทุกคน ไปกด auto play 1,000 ครั้งเหมือนเดิมเลย ลูกรักลูกลายนะ จริงๆเกมเนี้ย ถ้ามันแตกอะมันแตกโหดมากเลยนะทุกคน แต่ถ้ามันไม่แตกก็คือแบบ ยับเยินอยู่นะ จริงๆ ช็อตพอช็อตจะโหดก็โหดโหด พอแบบ ไม่จ่ายก็คือน้ำตาไหล น้ำตาซึมนะ ก็สำหรับใครนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาดูลอเรนเป็นครั้งแรกนะ ลอเรนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลอเรนด้วยนะคะทุกคน อุ้ยสวย อุ้ยไหลดีจังเลย เข้า free game ขอไหลดีๆแบบนี้ได้ปะ สวยแล้วเนี่ย โอ้โห ไหลยับเลยว่ะเอ้ย ขาดนิดเดียว ขอ free game หน่อยได้ไหม จะได้เพิ่ม bet โอ้โห เจช่องแรก เฮ้ย เจมาปะ น่าจะยากนะ ยาก เหลือช่องเดียวแล้วลุ้นให้มันมาเนี่ยยาก ยังไงก็ยากบอกเลย บอกเลยนะ จุดนี้ ยากเวอร์ สวย แต่ว่ามันไหลเรื่อยๆอยู่นะทุกคนเนี่ย ไหลต่อไหม เอ้ย ยังไงอยู่วะ ก็สำหรับใครนะคะ ที่อยากให้ลอเรนเล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดู จะเล่นให้เบิ่ง ว่ามันจะแตกไม่แตกนะทุกคน แต่วันนี้ก็คือยังเรื่อยๆอยู่นะ เรื่อยๆมาเรียงๆอะ ร้องไงต่อไม่รู้ ร้องไม่เป็น ไม่รู้เคยได้ยินกันหรือเปล่าเพลงนี้ เอ้ย ขึ้นมา400แล้ว กำไร 2 เท่า ช่วงนี้ก็เป็นคอนเทนต์คอนใจทุนงบน้อยนะทุกคนสำหรับใครที่อยากให้เล่นทุนเยอะก็คอมเมนต์มาได้แต่ว่าขอร้องอย่าเยอะเกิน ถ้าขอทุนเยอะเกินจะเอาเงินไหนมาเล่นให้ดูก่อน นะ ก็ทุน 1,000 2,000 อย่างเงี้ยไหว ถ้าเกิน 5,000 ไปเนี่ยจะเอาตังค์จากไหนมาก่อนนะ ขอทุนได้แต่อย่าขอเยอะเวอร์เกินรอเรนก็ ไม่รู้จะหาทุนจากไหนมาเล่นให้ดูเหมือนกันนะถ้าขอเยอะขนาดนั้นนะ แต่ก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคนคอมเมนต์พูดคุยกันก็คอมเมนต์มาเถอะ คุยหมดแหละใครคอมเมนต์มาก็คุยหมดแหละ พอวืดก็ยาวเลยนะทุกคน พอเงียบก็เงียบกริบเลย อุ้ยฟรีเกมเข้าปะ ขอคิวช่อง2ก็ได้ สวยสวยคิวมาอู้ โอ้โห เข้าฟรีเกมต้องเข้าแล้วจังหวะเนี้ยทุกคนช่องเหลือเยอะเกินอะ เอ้าไหลต่อนะ ขอผู้หญิงช่องแรก ฟรีเกมก็ได้ ไม่มาเลย ไม่เข้าเลยสักตัวสักอย่างสักแนว ไม่มาเลยจ้า เมื่อกี้เพิ่งได้ลุ้นฟรีเกมนะเนี่ย ยังไม่ได้เข้าฟรีเกมเลยนะรอบเนี้ย ครั้งเนี้ย ลูกรักลูกลายเวอร์ไปเพิ่ม bet ทุกคน ไป bet 5 บาทเลยแล้วกัน bet 4 บาทเงียบจัด เพื่อเปลี่ยน bet แล้วมันเข้านะ ฟรีเกมอะ แต่พูดถึงก็ยากอยู่เหมือนกันนะ เข้ายากมากกี่นาทีเข้าไปแล้วเนี่ย นานเวอร์โอ้ย ขอขมิ้นไม่ได้ไม่ให้ ขมิ้น อุ้ยสวย โอ้โหขมิ้น เฮ้ย เหลือจะเชื่อ ยังไง กริบเลยทุกคน จะกลับไปเท่าทุนแล้วเนี่ย ทุนคือ212นะ224 236 248อะ อีมาละ ก็จะมาพ่อคุณดุนช่อง ตังเกือบไปเท่าทุนเลยอะโอ้โหวืด อันแน่ อันแน่ใจหน่อยเหอะ อันแน่ ยังไง เจมา โอ้ย โอ้ยสวยสวย สวย พอได้นิดหน่อยนะทุกคน อีก2หมุนนี้จะจ่ายไหมเนี่ย แล้ว2หมุนสุดท้ายของ PG นี่วืดตลอดเลยนะ เฮ้ย ไม่แน่ อุ๊ย พี่วัว น้องวัว สวย ไม่วืดนะ อีกหมุนนึง อีกหมุนนึงไม่รู้จะวืดไหม วืดมาเยอะแล้วอย่าวืดนะ นิดหน่อย นิดหน่อย อ๋อ นิดหน่อยของจริงนะทุกคน โว้ 500 เยอะอยู่ ไปเพิ่มเบ็ดเลย จังหวะนี้ เอาไหลนะ ไหลนะ ไหลต่อไหมล่ะ สวย ไหลต่อนะ สวย ขอขมิ้น โอ้ สวย ไหลนอกต่อ อีก 82 บาท สวยมาก ไปเพิ่มเบ็ดไป6บาทนะทุกคน ค่อยๆขยับเบ็ด จริงๆไปเบ็ด10บาทเลยก็ได้นะ แต่ว่าค่อยๆค่อยๆขยับเบ็ดเอาดีกว่า ดูเชิงเกมมันไปก่อนนะทุกคน เพราะเราพกทุนมาน้อยอ่ะ เอ้ย ลูกรัก ตอนนี้กำไร500 500แหละ 500เลย โอ้โห ขอไม่ได้เหรอ ไม่ได้ไง ยังไม่ทันพูดเลยว่าขออะไร ก็สำหรับใครนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลอเรนนะคะทุกคน ยังไง ยังไง หัวจะปวด หัวจะปวด หัวจะร่วง หัวจะหลุด หัวจะล้าน โอ้โห ฟรีเกม ไปไหนหมดเนี่ย ฟรีเกม สิ้นหวังมากอะ เสียงเกมก็สิ้นหวังมากเลยทุกคน จังหวะที่มันหมุนแล้วมันไม่จ่ายเลยสักบาทเนี่ย เสียงสิ้นหวังจัดเลย เจ เจ ไอ้ ไม่มาเลย ขออะไรไม่เคยได้ ขอฟรีเกมได้ไหมล่ะ เอาไหลต่อ เนี่ย เสียงสิ้นหวังมาก ขอได้ไหมฟรีเกม มันจะยากอะไร แค่เข้าไปก็จบ เบ็ดก็ไม่ได้สูงเลย โอ้โห จ่ายหน่อยก็ไม่ได้ ทุกคนดูดิ อีกนิดนึงเราจะกลับไปเท่าทุนอยู่แล้วอะ โอ้ว้า โอ้ย สวยอยู่ ไหลว่ะ เอ้ยยังไงยังไหลอยู่ เอ้ย อีกมาขาดเคช่องแรกนิดเดียว253โอ้โหขาดเจวะ ไปเปลี่ยนเบ็ดทุกคน ไปเบ็ด8 บาทนะ ให้มันมันๆหน่อยวะ ให้มันใจใจเลยเฮ้อ เออ เออ ยังไงยังไง สวย เอ้ยหลายสิบต่อทุกคนอุ้ยสวย หูเจ อุ้ยขอเจ เฮ้ยเจ เจกับผู้หญิงมาผิดจ้องไปนิดนึงนะทุกคน ไป เพิ่มเบ็ด เบ็ด9 บาท เบ็ด6 7 8ไม่เข้า free game เลยมารอลุ้นว่า bet 9 บาทจะเข้า free game ไหม นะ นะจ๊ะ เออยังไง เออ เอาเข้าไป กริบมาก โอ้ย54 บาท free game free game อยู่ไหน ร้องอีกอย่างหนึ่งได้ไหม ลุงอยู่ไหนอะทุกคน ลุงอยู่อันดับ5เอ้ย ยังไง free game ฮัลโหลไป bet 10 บาทแล้วไม่รอแล้ว6 7 8 9ไม่เข้า free game เลยสักหมุน bet นะทุกคน โอ้โหไม่มีลุ้นไม่มีเอออะเอโอมาเลย สวยไหลต่อ10เปลี่ยนเป็น10มาทำไมคะเมน มาทำไร เบ็ด10 บาทเงินก็หมดเร็วเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน หายไปเลย free game อะทุกคนหายไปเลยอะโอ้โห แตกนอกได้ไหม เบ็ด10 บาทอะมีโอกาสแตกนอกปะ ไหล10ต่อ ไหลเอต่อ ไหลลุงต่อไม่ไหล ยังไง เงียบเลย ฉันงงมาก ฉันงงไม่ไหวเลย โอ้ยกว่าจะมาโอ้โห free game ไปอยู่ไหนมา ไปอยู่ไหนมาเนี่ย ขอแบบไหลๆตุ้มๆได้ปะ โอ้ยได้น้อยแท้วะ เคมาเคช่องแรก อุ้ยเจมาแทนวะ โอ้โห ไม่ไหลเลย เอา เอา โอ้โห สวย ขอตัวแพงๆช่องแรก ได้อยู่ แพงอยู่ เทียนนะ เอมา เปลี่ยนเป็นคิว 300ซัมซอย ซัมลอย ทุกคน ไหลต่อไหมเนี่ย โอ้ย อุ้ย ไหลต่อนะ มี 10 สวยอยู่ ได้อยู่ โอเค ไม่มา อีก2หมุน โอ้โห หมุนสุดท้าย น่าจะเกลือนะ อุ้ย เปลี่ยนเป็นคิวดีเหอะ สวย ขอตัวแพงๆหน่อย ได้อยู่ ไหลต่ออีกหน่อยไหมล่ะ เอ้ย ได้อยู่ อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอ้ย โอ้โห สภาพก็จะถึง โอ้โห ทุกคน ยากว่ะ เหนื่อยด้วยตอนเนี้ย จังหวะเนี้ย เลิกละทุกคน เลิกละ ไม่ไปต่อแล้ว มันน่าจะไม่จ่ายแล้วนะ กว่าจะจ่าย โอ้โห แทบเงินกลับไปเท่าทุนตลอดทุกครั้งเลยอะ โอเค ทุกคน สำหรับวันนี้รอเรนพอแล้วนะคะ สำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเดียวกับรอเรนเลยก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ทุกคน วันนี้ก็ไปละ รอเรนเล่นอยู่ที่นานา66นะ ใครที่อยากเล่นก็คลิกไปเลย ก็วันนี้ไปแล้วดีกว่า ไว้เจอกันเกมหน้านะคะ ทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับรอเรนด้วยนะ แล้วก็ใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์มาได้เลย สำหรับวันนี้ไปแล้วทุกคน ไว้เจอกันเกมหน้าค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย